เนี่ยเจ้า ปีใหม่ ภายนอกเล้า เพราะปิดเล้าดีละ ป้องกันหมา ช่วงนี้หมาลุกลาน โปรยอาหารไว้ให้เขา ชิชิ ให้อิ่มละ อิ่มแล้วล่ะลูก อิ่มละ อิ่มละ เดี๋ยวให้ช้าให้ น้องมาตัดให้นะลูกเนาะ รอน้องตัดให้เด้อ ใจเย็น เดี๋ยวก็ผ่านออกได้ละนะเดี๋ยวผ่านสะดวกละ ใจไหม อดเอาก่อน อดทนไว้ก่อนนะใจเจ้าเอ๋ยนะลูกเนาะ อดทนไว้นะเดี๋ยวตัดให้ละ นอนนี้ เฮ้ย <laughs> ไปกินอาหารให้อิ่มไป เอาเองแต่ เอาแต่เล่นนะไหม เร็วเร็วเร็ว กินกินกินให้หมดกินให้หมดฮะกินอย่ามาแต่เล่นเอาแต่เล่น กินกินก่อนกินก่อน เร็ว กินก่อนอย่ามาแต่เล่น จะเล่นท่าเดียว กินกินลูกกิน ถ้าดูให้ จะเล่น เห็นก็จะเล่น กินอิ่มแล้วก็เฝ้าไก่ให้ข้านะเด้อ กินให้อิ่ม ดูแลไก่ให้ กินเยอะๆเด้อจะได้มีพลัง แปลงกายเป็นสิงโตเลยเด้อ ตามที่ข้าบอกนะ กิน อิ่มแล้วแปลงกายเป็นสิงโต ไปคาบหมาเลยเออหมาดุร้าย ฮะกิน กินลูกกิน กินให้อิ่ม เยอะแยะ ไม่มีตัวไหนลูก อันนี้ชูชิสองนั่นนี่ ชูชิตัวแรกไปแล้วคล้ายกันเลยแหละ เหมือนกันเลยผูกผ้าแดงเหมือนกันเลย เชื่องเหมือนกัน กลัว ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว กลัวนอนเองไง กลัวกลัวอะไรลูก กลัวอะไร กลัวอย่าง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอากินกินกินให้หมดไป กินกินกิน กินกินลูกกิน กินกินให้อิ่มไป เร็ว เร็วเร็วกินกินอย่ามาเล่นอย่าเอาแต่เล่น ไป <laughs> ไปไปกินกินไปข้าไปละสายละ ไก่ขั้น อันนี้สร้อยทองนี่สร้อยทองจำได้ อันเจ้าสร้อยเงิน สร้อยเงิน นี่สร้อยเงิน ขันลูกขัน ขันให้ฟังหน่อยสองตัวนี้ไม่ค่อยเห็นได้ยินเสียงขันเลย มันกลัว เจ้าโต่งมันเลยเงียบ ขันก็ได้เหรอลูก ขันก็ได้เป็นไรหรอก คงข้าขันเลยเอ๊ะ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 เนี่ย ฮะ ไปก็ให้โต้งขันตัวเดียว ขันขัน ขันเลย ขันเอ๊ะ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 เลยเร็ว ขันเร็ว